นี่ป่วยอย่างหนัก ต้องได้รับการดูแลจากมืออาชีพจริงๆ
พี่กล้าพูดว่าหลานไม่ปกติได้ไง
ลูกแกไม่ปกติจริงๆแล้วแหละนาลี
ฉันเลี้ยงลูกมาอย่างดี ลูกฉันปกติดีทุกอย่าง
เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว
ซิดนีย์ไม่ใช่ลูกพี่ พี่ไม่ต้องยุ่ง
แต่ซิดนีย์เป็นหลานฉัน เธอจะป่วยเป็นบ้าอะไรฉันไม่สนใจ แต่ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหลานของฉัน ฉันสงสารหลาน
คุณ ใจเย็นๆ
เคยคุยกับลูกบ้างไหม ตั้งแต่พาทีโดนจับ เคยคิดถึงความรู้สึกของลูกบ้างหรือเปล่า เอาแต่บอกว่าจัดการได้ แต่วิธีจัดการของเธอมันผิด เรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้ เคยรู้สึกรู้สาอะไรบ้างไหม เอาแต่คอยพูด ถ้าเกิดซิดนีย์เป็นอะไรขึ้นมา เป็นความผิดของคุณแม่ ผิดแล้ว ถ้าเกิดซิดนีย์เป็นอะไรขึ้นมา เป็นความผิดของเธอเองนั่นแหละ หรือจะให้ซิดนีย์ฆ่าใครสักคนตายก่อน ถึงจะยอมเชื่อว่าซิดนีย์ไม่ปกติ หยุดโทษคนอื่นแล้วก็มองตัวเองได้ ทั้งเธอทั้งพาที เลี้ยงลูกได้ห่วยแตก
เฮ้ย
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย